สวัสดีครับ พบกับ Tiger Admin ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้มือถือตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น Nova ห้าT นะครับ ผมเริ่มต้นด้วย Android รุ่นใหม่ๆ น่าจะใช้ได้หมดนะ ในการฉายภาพขึ้นหน้าจอ ฉายภาพขึ้นหน้าจอกับส่งแคสที่เป็น YouTube ขึ้นหน้าจอเนี่ยต่างกันนะ ฉายภาพขึ้นหน้าจอตัวนี้จะเป็นการเอาตัวหน้า ไอตัวของหน้าจอมือถือทั้งหมดเนี่ยครับ ขึ้นไปบนทีวีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในส่วนของ Nova ห้าT เนี่ยให้เราลูดอ่า Navigation Bar ข้างบนเนี่ยลงมาด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วมันจะเจอคำว่า การฉายภาพแบบไร้สายตัวนี้นะครับ เลือกอันนี้เปิดด้านนี้ไว้นะ แล้วก็ไอตัวของทีวีนะครับ ให้เรามากดปุ่มเหมือนเดิม ปุ่มที่เป็นฟันเฟืองรูปเฟืองนะครับ กดที่เป็นรูปเฟืองปุ๊บ ด้านขวาก็จะเด้งลงมานะครับ ให้เรามาจุดที่จุด สามจุดด้านล่างตรงนี้นะครับ ขวาล่างจิ้มเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนมาที่คำว่าเครือข่ายตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป เสร็จแล้วให้คำว่ามาเจอคำว่า Wi-Fi Direct เราก็จิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะทำการค้นหาในนี้ครับมือในมือถือเนี่ยให้เรากดคำว่าการฉายภาพแบบไร้สายจิ้มเข้าไป มันจะขึ้นหน้านี้ เห็นไหมมันจะมันจะขึ้นหน้านี้รอไว้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ ถ้ายังไม่เพราะว่าเราเปิดที่หลังไงเราเราจริงๆเราต้องกดเปิดทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วเรามากด refresh ตัวหน้าจอตรงนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะไม่เจอเว้ย ปัญหาที่ไม่เจอเพราะอะไรนะครับ Wi-Fi Direct เนี่ยต้องเปิด Wi-Fi มือถือด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิดนะครับ ให้เรากดเปิด Wi-Fi ที่มือถือหนึ่งครั้งนะครับ เปิดไปเลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากด refresh ที่มือ อ่า หน้าจอตรงนี้มาอีกครั้งหนึ่ง ทีวีเหมือนกันเหมือนเดิมก็ยังไม่เจอนะครับ ถ้ายังไม่เจออีก อันนี้เราเปิด Wi-Fi แล้วตรงนี้ถูกปะ แต่เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ผมยังไม่เปิด Wi-Fi ให้เราลองกดฉายภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ พร้อมกับกด Refresh ตรงนี้ อันนี้มันจะทำการค้นหาอุปกรณ์ด้วยนะครับ อ่า เสร็จแล้วเห็นไหมมันจะขึ้นพร้อมกันเลย มันจะขึ้นเลย Nova ห้า ที นะครับ ให้เราจิ้มเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมพอเรากดปุ๊บมันจะขึ้นตัวของหน้าจอมือถือมาให้เรากดเชื่อมต่อ เราดูด้วยนะครับว่ามันตรงไหมชื่อชื่อ อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ มันกดเครื่องมันมีเครื่องหมายถูกขึ้นแล้วเห็นไหมนะครับ ไม่ขึ้น <coughs> นะครับ เมื่อกี้ถ้าเราได้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ เราต้องเข้ามาที่ Setting นะครับ ของมือถือการตั้งค่าแล้วมาที่เมนูที่เป็น Wi-Fi นะครับ แล้วก็มากดคำว่า เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ แล้วมาเลือกคำว่า Wi-Fi Direct ตรงนี้นะครับ มันจะมีอุปกรณ์ที่พบก็คือว่าเป็น แอล จี Web โอ เอส ตัวนี้นะครับ ให้เราจิ้มเข้าไป เสร็จแล้วเห็นไหมมันจะมีให้เชื่อมต่อ ไอ้เมื่อกี้ผมว่าหยุดหยุดการเชื่อมต่อ ลองใหม่ลองใหม่ ติดยากยาก อ่ะ มันหายไปแล้ว เดี๋ยวเราเอาใหม่ เนี่ย มันขึ้นมาแล้วเห็นปะว่าสามารถเชื่อมต่อได้ เดี๋ยวเราเชื่อมต่อ เสร็จแล้วมันขึ้นนี่นี่มาแล้ว ขอให้หน้าจอนี้ร่วมกับทีวีนะครับ ถ้าเมื่อกี้มันมันหาย มันมันไม่สามารถทำได้ให้ให้เรากลับมาทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จิ้มเข้าไป เชื่อมต่อแล้ว แต่ก็ไม่เห็นมันขึ้นเลย แล้วผมก็รูดข้างบนลงมานะครับ มันก็บอกว่ารองรับเล็ปท็อป มือถือ แล้วก็จิ้มเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง เชื่อมต่อล้มเหลว ลองอีกครั้ง อ่ะ มาแล้ว มันครั้งแรกมันอาจจะดูวุ่นวายนิดหนึ่ง อ่ะ มาแล้วครับ เรียบร้อยครับ มันอาจจะต้องเข้าเข้าออกออกเมื่อกี้หลายๆครั้ง นะครับ เอายกเลิกทำไมอ่ะ เอา เวรกรรม <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ นะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ตัดเนาะ เพราะว่าหนึ่ง ทำไมถึงผมจะไม่ค่อยอยากตัดคลิปเพราะอะไร เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราทำ ทำไปเรื่อยมันมันจะมีการผิดพลาดของที่เราเชื่อมต่อถูกปะ แล้วถ้าท่านผู้ชมได้ดูเนี่ย แบบคลิปเต็มๆเนี่ย มันก็จะได้รู้ว่า เฮ้ย ถ้ามันผิดแบบนี้ควรแก้ยังไง แล้ว ฉัน บาง บาง บางช่องเขาก็จะตัดเป็นช็อตๆช็อตๆถูกไหม แต่บางทีอ่ะ จังหวะมันผิดพลาดมันมีไง มีอย่างเงี้ยเห็นปะ เฮ้ย เนี่ย ตามคู่มือเนี่ยง่ายจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไมพอฉันมาทำแล้วมันทำไม่ได้ อ่ะมาเนี้ยได้กลับมาแล้วนะครับ กลับมาเชื่อมต่ออีกอ่ะ ให้เรากดเชื่อมต่อดูสิ มันจะขึ้นไหม ไม่ไม่ไม่ขอร่วม เราอย่าเพิ่งกดปฏิเสธนะ อ่า มันยกเลิก มันไม่สามารถเชื่อมต่อได้ เห็นปะ มันเป็นอีกแก ถ้าของซัมซุงอะง่ายมาก นะครับ ขึ้นแคสง่ายๆเลย แต่เหมือนครั้งแรกเราต้องต่อให้มันติดก่อนนะ มันกำลังกดค้นหาใหม่อยู่ ก็ยังไม่ติดเห็นปะ งง งงปะ งงในงง เรามาเชื่อมต่อ Wi-Fi Direct อ่ะแล้วผมก็กดรับไปนะ เนี่ย ดูนะ อ่ะเนี่ย เชื่อมต่อแล้วเห็นปะ แต่ก็ยังไม่เห็นภาพอื่นมาเลย เนี่ยเราก็เชื่อมต่ออยู่ เชื่อมต่อยากๆเนาะ huawei เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวลองปิดอุปกรณ์ดิ เชื่อมต่อประมาณ เมื่อกี้เชื่อมต่อได้แล้วจริงๆนะ คลิปนี้ก็อาจจะลงใน YouTube แล้วก็คือถ้าใครมีแนะนำวิธีแก้ไขอะไรเงี้ย ก็ลอง นี่ เห็นปะแม่งขึ้นมาใหม่แล้ว เมื่อกี้ผมปิดทีวีนะครับ แล้วก็เปิดใหม่ เนี่ยมันก็ขึ้นอย่างเนี้ย อ่ะ มาแล้ว โอเคนะครับ คืออาจจะลองเมื่อกี้ก็อย่างที่บอกอ่ะ อาจจะลองเปิดปิดมือถือ เปิดปิดทีวีนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อตัว ตัวของไอ้นี่แล้วอะเห็นปะ มันก็จะเห็น ถ้าเราเอาแนวนอนได้ไหม ไม่ได้ อ๋อ แนวนอนได้ แต่ว่ามันต้องเปิดตัวของ YouTube นะครับ อ่า ได้เหมือนกันนะครับ แหลกไหมจะดูนะ นิดหน่อย แหลกนิดหน่อยนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ เมื่อกี้ก็ทำให้ได้หลายหลายเห็นเห็นหลายหลายขั้นตอนอะ่ะ มีทั้งผิดพลาดบ้างอะไรบ้าง มันจะได้รู้ไงว่า อ่า ถ้ามันผิดพลาดแล้วมันจะต้องแก้ไขยังไง อย่างเมื่อกี้ผมก็เปิดปิดทีวีใหม่ แล้วก็กดเชื่อมต่อแคสอ่า Wi-Fi Direct ใหม่ มันก็ติดนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง เอมิน ที วี ด้วยนะครับ สวัสดีครับ